skincare routine กันค่ะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ มา เช็ดหน้ากันก่อนด้วยคลินิกอันนี้ เป็นสำหรับผิวแพ้ง่าย เป็นกระดาษเช็ดหน้าสำหรับผิวแพ้ง่าย คือเหมือนมันจะไม่มีขุยไม่มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ใช้กระดาษเช็ดหน้านะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นน้ำเกลือกับสำลีเช็ดแทนโทนเนอร์นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวแบบหนาวมาก แล้วก็บุ๊กเป็นคนที่ผิวแพ้แล้วก็ผิวแห้ง อืม แต่ก็จะไม่ใช้อะไรเยอะก็จะทาแค่น้ำเกลือนะคะ เอาน้ำเกลือเช็ดแทนโทนเนอร์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ Secret Forest Cream เหมือนเดิม ใช้ตัวเดียว ตัวเดียวเอาอยู่ทั้งรักษาสิว แล้วก็เติมน้ำให้ผิว ช่วยไม่ให้ผิวแห้งลอกนะคะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ เออ ถ้าเป็นสิวเนี่ยเขาจะช่วยรักษาสิวจากต้นเหตุนะ เนี่ยบุ๊กก็ เออ ไม่ค่อยเห่อะแล้ว จะมีเห่อะบ้างที่แบบว่า เออฮอร์โมนแปรปรวนอะไรเงี้ย แต่ว่าจะเป็นสิวแบบที่ซ้ำๆเดิมๆ มันเป็นที่ที่เคยฉีดสเตียรอยด์อะทุกคน เคยให้คุณหมอฉีดสเตียรอยด์อะไรเงี้ย เออ ก็จะเป็นสิวแบบที่ซ้ำๆเดิมๆนะคะ น้อง Secret Forest Cream คนนี้จะเข้าไปช่วยรักษาสิวจากรากผิวนะคะ นี่ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เห็นปะเออ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะ ก็ทาไปที่หน้าเลย ช่วงนี้หน้าหนาวก็อาจจะทาเยอะหน่อยเพราะว่าทาเยอะแค่ไหนมันก็ไม่หนักหน้าทุกคน เพราะว่ามันแตกตัวเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบ คือใช้มาใช้มาหลายปี ใช้มาหลายปีมากๆแล้วตัวนี้ Secret Forest Cream นะคะ ทาแล้วอะเขาจะแตกตัวเป็นน้ำทุกคน ด้วยความที่เขาแตกตัวเป็นน้ำอะมันก็จะแบบว่าซึมบำรุงลึกเข้าไปใต้ชั้นผิวใช่ปะคนที่เคยแบบว่าใช้สารสเตียรอยด์เคยใช้ยารักษาสิวอะไรอย่างเงี้ย เออเขาจะไปช่วยรักษาสิวจากต้นเหตุ แต่ว่าเขาจะไปดันสารขึ้นมานะคะ ทุกคน อย่างเช่นบุ๊กอะบุ๊กเคยใช้สเตียรอยด์เคยฉีดสเตียรอยด์ตรงแบบแถวๆเนี้ย แล้วก็ตรงแถวๆเนี้ย เออ มันก็จะเป็นสิวที่ซ้ำๆเดิมๆไม่หายสักที น้อง Secret Forest Cream คนนี้เขาก็จะเข้าไปช่วยแบบว่า เออ ดัน ดันน้องขึ้นมานะคะ ให้แบบสารที่อยู่ใต้ผิวอะมันขึ้นมา พอขึ้นมาเราก็จะได้รักษา รักษาสิวให้มันหายออกไปอะไรเงี้ย เออ มันก็จะเป็นการรักษา รักษาสิวจากต้นเหตุเนาะ เราก็จะไม่เป็นสิวที่ซ้ำๆเดิมๆ อ่ะ เนี่ย เช้าเย็นบุ๊กทาแค่นี้นะคะ หนึ่งตัวเท่านั้นก็คือ Secret Forest Cream อากาศหนาวแล้วก็รู้สึกว่าปากแห้งแตกนะคะ จะใช้อันนี้เป็นของ Molecology ทุกคนเป็นลิปมาร์กจริงๆเขามีช้อนมาให้ด้วยแต่ว่าบุ๊กอะเก็บไม่ดีแล้วช้อนก็ฝุ่น <laughs> ฝุ่นเกาะเดี๋ยวจะใช้นิ้วนะคะ นี่ก็คือใช้ไปไม่เยอะทุกคนแต่ว่าคือรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบชุ่มชื้นมาก ชุ่มชื้นมากๆใช้แล้วเหมือนแบบมันเคลือบผิวไปเลยอะเนี่ยอืมนี่เนี่ยค่ะ ของ Molecology นะคะ อันนี้ค่อนข้างดีคือบุ๊กใช้ของ Molecology แล้วไม่แพ้ วันนี้เราจะใช้โลชั่นของ Baby Mine ไม่เคยใช้เลยแต่ว่าโดนตกเพราะว่าน้องหมีเนย <laughs> โดนตกเดี๋ยวเรามาใช้กัน Baby Mine อันนี้เป็น Baby Mine Special Collection Buster Bear Organic Baby Milk Lotion อ่ะหน้าแปลกมากนะคะ คือบุ๊กอะแพ้นม แพ้นมวัวกินนมวัวไม่ได้แต่ว่ากินโยเกิร์ตได้ แล้วก็ใช้ครีมผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมได้คือทาภายนอกได้แต่ว่าทานอ่ะไม่ได้ แปลกเนาะเป็น milk lotion บุ๊กดูส่วนผสมแล้วอะ ไม่น่าจะแพ้นะคะ ปึ้ง อ่ะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้ จริง ๆ แล้วบุ๊กอะเอาน้ำมันมะพร้าวทาตัวไปแล้ว เพราะว่าเป็นคนเพราะผิวแห้งมากช่วงนี้คือมันแห้งแบบแห้งลอกเพราะว่าหน้าหนาวด้วยเนาะบุ๊กก็เลยแบบทาน้ำมันมะพร้าวไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะทาครีมทับไปอีกรอบนึงนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทาเยอะทุกคนเพราะว่าเราทาน้ำมันมะพร้าวไปแล้วนี่ คือทายังไงทำยังไงก็ได้ให้ผิวชุ่มชื้นที่สุดเพราะว่าบุ๊กอะผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผื่นขึ้นง่าย แล้วก็ถ้าผิวแห้งอะก็คือจะแบบแห้งแตกลอก แห้งแตกแล้วก็ลอกทุกคนเออก็เลยจะแบบว่า ไม่ค่อยอยากให้ผิวลอกนะคะ เพราะว่ามันคันด้วย พอคันยิ่งคันบุ๊กก็ยิ่งเกาแล้วมันก็จะเป็นผื่นแล้วก็จะลุกลามไปกันใหญ่เลยเนาะอ่ะจบแค่นี้เลยนะคะสำหรับหนึ่งวันเอ่อ skincare routine ก่อนนอนก็จะมีแค่นี้เลย ก่อนหน้านี้ก็จะล้างหน้าโฟมล้างหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่นะคะเป็น skincare สองตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็จริงๆครีมบำรุงผิวก็มีตัวนี้นะ Coconut Body ใช้แบบตัดหลอด <laughs> ใช้แบบตัดหลอดยังใช้ไม่หมดเดี๋ยวจะใช้ก็เอาไว้ใช้ใช้จนกว่าจะหมดนะคะวันนี้ skincare routine สำหรับผิวแพ้ง่าย ในช่วงที่อากาศหนาวก็มีแค่นี้เลยนะคะ มีแค่ Secret Forest Cream แล้วก็ลิปมาร์คของ Moleculogy แล้วก็เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนค่ะ ในช่วงอากาศเปลี่ยนอะทุกคน ช่วงเนี้ยอากาศแบบมันหนาวมาก แล้วแบบเวลาเจอลมหนาวบุ๊กก็จะแบบจามแบบมีน้ำมูกอะเนาะเออมันเป็นธรรมดาของคนเป็นภูมิแพ้ใช่ปะแต่ก็พยายามที่จะไม่กินยาแก้แพ้เออพยายามไม่กินยาแก้แพ้แล้วก็พยายามแบบดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็ช่วยได้นะคือบุ๊กอะเอองดกินยาแก้แพ้มาสักแบบ เป็นปีแล้วเดี๋ยวก่อนนอนก็คือจะไปเป่าผมที่แบบว่าใช้ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ เลยก็คือจะจะเป่าผมแบบให้ไดร์อะมันอยู่ข้างบนแบบเนี้ยทุกคนแล้วเราก็เป่าแบบให้ผมมันลงแบบเนี้ย ผมมันจะไม่เป็ดแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะแบบตรงตรงสวยดีอะไรเงี้ยเพราะว่าบุ๊กเป็นคนผมตรงอยู่แล้วไงผมไม่ค่อยหยิกเดี๋ยวมาดูตอนแบบตอนเป่าเสร็จกันค่ะ หวีผมซะหน่อย อืม
มุมบน
นี่ค่ะ เรียบ ไปนอนแล้วค่ะ